เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม ICER Channel นะ ก็กลับมาอยู่ในเกมเดิม Tom and Jerry Chase เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาขออนุญาตรีวิวตัวทัฟฟี่ปีศาจนะครับ ซึ่งวันนี้ ถ้าหาก on ครบ 7 วันจะได้ skin ระดับ S ฟรี 1 วันนะครับ นี่เลย challenge ชุดราตรีท่านเอิญนะท่านเอิร์ลท่านเอิร์ล ท่านเอิร์ล <laughs> นี่นะครับผมก็ถ้า login ครบ 7 วันก็จะสามารถเล่นได้ 1 วันนะครับ อันนี้เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิววันนี้ ทีนี้เนี่ยก็กิจกรรมนี้มันก็จะมีให้เราไปสุ่ม skin S อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ไปสุ่มนะ เพราะว่าผมมองว่าตัวนี้มันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟจีนนะสวยนะ แค่ S แต่ธรรมดาแต่อันเนี้ย ถ้าไประดับ S S S เนี่ยถึงจะสวยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอาไป โอเค เดี๋ยวไปเริ่มในเกมเลย มาละจ้า มาละจ้า เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาความขี้โกงของปีศาจตัวนี้ก่อนนะครับ <laughs> ดูมัน <laughs> หน้าตามันเจ้าเล่ห์จริงๆเลย เฮ้ยบวกว่าเฮ้ย เฮ้ยบวกว่าเฮ้ย นายจะหน้าตาเหมือนเราเกินไปแล้ว <laughs> เฮ้ยนายมันแค่ทัฟฟี่ธรรมดา เรามันทัฟฟี่ปีศาจเว้ย เฮ้ย สู้เปล่า สู้เปล่า <laughs> โอเค เพื่อนเราแตกไป2แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บไออันที่มันอยู่กลางๆก่อนละกัน น้องเหมียวอยู่ไหนวะเอ้ย น้องเหมียวมาแล้ว โอ้ย หนีก่อน หนีครับหนี โอ้จะมีมาปล่อยกระทิงเหรอ หลบได้นะจ๊ะ หนีลงไปข้างล่างเลย เอ้า เพื่อนเราโดน ไปเก็บก่อนดีกว่า น่าจะได้นะครับ น่าจะมีปัญหาอะไร เขาลงมาข้างล่างด้วย 2 อันน่าจะได้ โอเค โอเค หนีแล้วเอ้ย
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย โอ้โห คนน่าเกลียดเลยอะ โอ้ อะไรอะโอ้โห แล้วแบบเสี้ยววิจริงๆครับเนี่ย โอ้โห หนีมาแบบพิวๆ โดนเฉย <laughs> เฉยเลยอะ อะไรอะ เสียใจ อุตส่าห์แบบว่าหลบอย่างล็อกอย่างเทพเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เพื่อนเราโดนจับไปแล้ว1ตัวครับ เดี๋ยวเราไปรีบไปช่วยเขาก่อนดีกว่านะครับ โอ้โห อะไรอ่ะ โดนเฉยเลย ตึบเลย ตึบเลย ก็จังหวะนี้เราก็ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ เราก็ไม่อยากทิ้งเพื่อนไปไกลนะ เพราะว่า กระทิงไอตัว คาวบอยเขามีไอ้นี่แล้วอ่ะ เขามีแส้แล้ว ถ้าช่วยได้แล้วเลือดน้อยๆยังไงก็แตกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอก่อน ทัฟฟี่จะรอดหรือเปล่านะ นั่นไง โดนแล้วอ๋อนั่นทัฟฟี่ปีศาจอยู่ฝั่งซ้ายไปโดนกล่องต่อยแน่ๆเลยถ้าลักษณะนั้นนะครับเพราะเลือดเขาเหลือน้อยตั้งแต่เริ่มอยู่ละ โอเค ดันรอเลยครับเขาลงไปข้างล่างนะ ตอนนี้มีห้องอาหารมีห้องครัวนะครับแล้วก็ดาดฟ้าเรือนะ3ก้อนอยู่หน้ารูหมดแล้ว ดูคาวบอยดีไล่ตามทัฟฟี่อยู่นะครับ เรียบร้อยไป1ก้อนสวยงาม แยกกันดันนะครับไม่ได้คูณ4นะ อันนี้ก็คูณ1ไม่ได้กันเลย <laughs> เลเวลตอนแรกไม่มีนะครับจริงๆมันต้องออกด้วยกันนะเอาเวลเร็วๆอะครับ โอเค ดันก่อน กระทิงน่าจะยังไม่มานะครับ เอาละครับ3ก้อนแล้วดูชีสเขาเกิดสิโอ้โหน่าเกลียดมากเลยอ่ะ นี่เขาหายตัวอยู่ หนีก่อนแล้วดูชีสเกิดสิน่าเกลียดมากเลย อีกอันอยู่ห้องกัปตันอีกอันนึงอยู่ห้องอะไรนะโรงภาพยนตร์โอ้โหแล้วดูเขาออกน่าเกลียดน่าเกลียด ไปขึ้นไปผมไม่ได้อัพ skill ติดตัวนะกระโดดเลยเตี้ยๆนิดนึงนะ กะจะอัพไอตัวสุ่มอะไรให้ครบมาเลยนะครับ ตัวแบกตัวอะไรต่างๆโดนไปแล้ว1ทีบ๊ายบายนี่ก่อน ของมันไม่มีเลยนะครับตอนนี้ ก็ดูลักษณะของตัวนี้นะใครอยากสุ่มเชิญเลยนะครับผมเก็บไว้ตัวหน้าดีกว่า <laughs> ก็อันนี้ก็ใกล้จะ re-season แล้วนะครับก็อย่าลืมไปเก็บ quest กันด้วยนะอันนี้ผมเก็บ quest เรียบร้อยหมดทุกอันละ ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าเวลเท่าไหร่นะ272นะถ้าผมจำไม่ผิด ก็ไม่เคยพลาดสัก week เลยนะครับก็ถือว่าได้สูงอยู่ นะครับ อ้าวแมวหลับ ไปแตะชีสไว้ที่นึงก่อน นึกว่าหายไปแล้วเสียงมันไม่มา ตื้อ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  ถ้าพี่ปีศาจทำไมไม่แบกขึ้นมาสักที ทำลายกล่องไปก่อนเดี๋ยวนายมาโดนต่อยตายอีก โอ้โหสวยงาม ไปไปไปทัฟฟี่ปีศาจนายไปดันเร็วเร็วเร็ว <laughs> เอ้ยเอ้ยกดผิดเอ้ย แมวไม่โดน ไปไหนวะ อ๋อเขาวิ่งวนอยู่นะครับ ก็สวยดีครับแบบนี้ โดนไปเต็มๆจ้ะบ๊ายบาย หลับไปแล้วครับเจอทัฟฟี่ยิงไป เฮ้ยทำไมไม่เสกก่อนแล้วเฮ้ยก๊อปปี้ดิก๊อปปี้ของสิของดีนั่นน่ะ ตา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  น่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะดูทรงละ <laughs> ตอนแรกมีปัญหานะครับ ที่ว่าตอนช่วงเก็บ EXP อ่ะโอ้แต่เสียดายนะไอฉากนั้นอ่ะ มันมาแบบเสี้ยววิจริงๆนะ โอเคครับเพื่อนเราช่วยได้นะฝั่งขวา เรียบร้อยเรียบร้อยขออีกนิดนึงใครก็ได้มาแตะหน่อยจะเอาได้อีกเวลนึงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดไม่ติด เรียบร้อยจ้า อยู่ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวเราช่วยคนนี้ก่อนปั๊มหัวใจก่อน ไปกันต่อไม่รอแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปทำลายกำแพงกันแล้วนะ <laughs> โอเคกินน้ำยาล่องหนก่อนครับ เก็บมาตั้งแต่ต้นเกมยังไม่ได้ใช้มันเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วคาวบอยเขาไม่ไปกันเหรอนั่นน่ะ เล่นอยู่ตรงนี้เฉยเลยครับ วิ่งเสครับแบกไปแล้วดึกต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 ึก ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนดูมันดิเพื่อนเพื่อน อะไรของมันนี่ดูมันออกไปดิ โอเค จะไปออกอย่างนั้นได้ยังไงน่ะเอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโอ้ยโอ้ย คือแบบ อะไรอ่ะอยู่ดีออกไปตรงนั้นเฉยเลยเราก็วางอยู่ โอเคครับไปชนะแน่นอนจ้า บ๊ายบาย โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะเราก็มารีวิวตัวละครตัวทัฟฟี่ปีศาจให้ดูนะครับผมถ้าใครอยากสุ่มก็ไปสุ่มกันได้นะ เก็บดาวไว้ด้วยแล้วกัน <laughs> ของผมคงรอตัวหน้านะครับตัวนี้ผมคงผ่านก่อนนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์มันถือว่าไม่เท่าไหร่เลยนะสำหรับผมนะตัวนี้โอเคครับผมก็วันนี้ไปก่อนนะครับยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ ICER Channel กันด้วยนะไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า